ถ้าเพิ่นนอนเป็นตาซังตาซังปะลุง หลับแล้วสร้างเฮ็ดหยังตึงๆตั้งๆบ่สนหลับ ปึ๊บ บ่ตกใจง่ายไคอยู่ อันนี้ยังเซย ตึงๆตั้งๆ มกหนา แนวอยู่แนวกินเฮาก็พร้อมแล้วลาบเป็ด ให้สร้าง อันนี้ก็ต้มเป็ด อืม
ไปพี่น้อง
ยัง
ลาบเป็ดต้มเป็ดเรียบร้อย อ่ะยกลงไปแล้วก็ไปเผาถาเพิ่น สร้างมันก็ลุยอยู่ตอนนี้ก็ที่เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไปจักแล้ว เที่ยงสิบเจ็ดนาทีแล้วพี่น้องเพิ่นลุยหนักกะลิมื้อนี้
บ่หากระโตค่ะ
ไปไปเผากระโตกให้สร้างไว้แล้วไป มาพี่น้องมา
สบายดี กินข้าวนำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง
จะได้ติบเขาอยู่ใส่
จะเสียอะไรกันได อาจ้ามานั่งเฮียง เสียเพื่อนรักเพิ่น
เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
นี่ไปนั่งข้างคุณก็ได้
เพราะบน กลาง
กินละ
กิน
สร้างมันก็กินมื้อนี้กินพร้อมกันมื้อนี้ <laughs> ลุยแฮะลุยจะเที่ยงป่าอีกป๊าด แดดว่าแดดกล้าอีกช่วงเที่ยง
ที่มันขึ้นอยู่เนาะ
พัดลมฮ้อน
สบายดีปะลุง พัดให้ลุง
น้ำตาสนามทางด้านร้อยให้มาลี
ตาตาเจ้าหนัง
หืมเป็นไง
กระต่ายสำคัญ
อืม
ตา
อืม
กระต่ายนะ
มึงเห็นยัง
เอาแม่ขอน้ำเยอะนะ
น้ำกินนี่เลย กินเลยกินอย่างนี้ ลงมาเบิดก็ได้
มันแค่
ลุกไป อืม
มาพี่น้องมากินข้าวมากัน
ไปกินน้ำ
สวัสดีได้อพี่น้อง ลาบเป็ดลาบเป็ด นี่ผักแซ่บๆไอ้ผมเคยกินไหนกินบางไง
เนี่ย
กินแล้วจะแข็งแรง
ค่ะค่ะ
ผักย่อ
กินไปบ่
ตุ้มกา ผักหยัง
อืม
ตุ้มกาบ่ บ่แม่นตุ้มกานะ แม่นตุ้มกาบ่
อืม
ผักหยัง
สวัสดีค่ะเอาไปแน่ ค่ะค่ะ
เราเคยกิน
อืมเนาะมันก็ปล่อยกุ้งก็เขาก็
ไม่บอกเงาะ
อืม
อืม
ไปเสือก
มาลำผูกมาลำผูก
อ๋อ
เจ้าห่อปลาซิวตะกี้ เด็กไม้แต่ยังน้อยเห็นแต่เห็ด
อันคือไม่บอกนอเนี่ยจ้ะ
เอาเล่นยังเหรอเล่นยัง หืม กินกิน
อันนั้นโต๊ะกับบ่เห็นบ่ ยังกว่าขี้เหนือน่ะ ก็ยังเห็นอยู่หนทางมาเก็บไว้นะฮะ
ยังตรง
ยังกว่าเยอะ กว่าหญ้าบ้านนี่เด้มันขึ้นให้เร่งบ่
จะเข้าถึงนอกถึง
อย่างจะไปค่ะ
น้ำชาไฟอยู่ไหนได้มันเชือกบ่ ให้ถึงหัวขั้นไง
ขันหน่อย
อืม
ข้าวนะพวกนี้อังเลยคนแล้วนะ
ลืมได้เนาะ
อืม นี่เดี๋ยวน้ำทางนะเหรอ
รู้เสียมาคือ
เฮียในท่าเหมือนไปเฮียก็จิกบอลอันก็จิกไง ใครเก็บขึ้นมา
เดิน
ก็รู้ว่า
เป็นกระตัวมันจับกระตัวไง
ฮะ
พอจับมาแล้วอ่ะ
หน่อยให้สิ
มาตุ้ยอยู่นะมันนะ
เอาเกลือห้ำ
กินกระไร ต้องเราพ่อกินอยู่ละ
ตัวแม่เนาะ
เอาไปเฮีย
นะมียังก็ไม่นะเขา อาจจะเป็นผูมากกับบ่มีค่ะ
เปิดเลยได้ปะ
อืมเป็นผูกับบ่มี
หนึ่งสองสามบ่
เป็นสี่ตัว ไป
เดี๋ยวให้ไปปลูกโอ้ยลูกไปถึงต่อ
เป็นผูเป็นผูคนตายเบิด
ไปถึงไม่เอาแล้วเลยตายแล้ว
ผมมาได้แบบนี้นอนใช่ไหมบ่ได้อะไรงานบ้าน
บันไดก็บ่แดด
คนกับสะอาด
บนก็บ่สะอาด
จะจะเสร็จบ่ยังคือมันยังเสร็จเลยมันเสร็จบ่ยังสละ
รถแต่กับสีจ้อยแบบ
เออคือคือตัวแห้งอะเข้าเลยอะ ทั้งอย่างคือปล่อยเรื่องพันละเลย ไอ้สัส เป็นยังไง
น้ำแข็งออกมาเย็น ต่อตู้บอก
ครับ
อยู่เย็นแห้งกว่าเย็นกว่า นี่ก็สูบให้เท้า
ใช้ของไหวก็เต็มตึงคือเก่า
เต็มใช้ขนาดน้อย แค่ข่าวขางทันได้ก็ยังได้
ไปใช้กับย่ำมัน มันเก่าอยู่แต่ ผมบดมือใช่ปะ แต่ผมบดตก
น่าฝนตกยังมันเปื่อยหั่นติ ดอก
ยังไง
อืม
คิดมัน
อืมกินมัน
อ่ะอ่ะแปลกเนี่ย
แสบเลย
แต่ก็บดตาออกสิ
อือหือ
ยังมันเหมือน
อืม
ตากมาอีหยัง
ยังเหมือนเออ
มันลุกแลนไปอยู่ข้างหลัง
แข็งมั้ย ขามันขาหน่อย
ทางมันคือชิ้นเขามัน
อืม
อืม
เนี่ยเห็นยังว่าโค้งจากตัว โอ้ย
อย่างนี้เลย
กินแม่ฮะ
เต็มหนาตัวเองก็ใช่แล้วเต็มหนาหมู่ที่
เด็กน้อยนอน มันอู้นอนกูว่าแล้วว่ายังผมมาคิด ตาครับ
นั่นมันก็ยาวเนาะ
ยืนห่างเนี่ย
ก้อนหน่อยก็นอนนั่นแหล้ว หน่อยออกยอแล้วคาคาเดียวไปเบิกครึ่งหนึ่ง ถูกที่นี่
บ่เสื้อแห่งกันนอนคือว่า อูวันเสื้อยังเสื้อกระแดงบ่เป็นยางแห่ยังไงปัน
นี่คืออูก็กระแดกดังแฮครับ
อืม
อืม
มันไม่เยอะอูนะมือเป็นการ
แล้วแค่มันระบายอากาศดี
ยางแห่ขาด
บางทีก็อูเลยนะแยงเอา แยง
อืมแล้วเนี่ยเห็นก็ได้
เขาเราอยู่ดู
อืมก็ไม่มาเลยต้องอ่ะ
หึ
อืมฮะ
ยังคือบ่มา
เรื่องครัวอะไร เรื่องครัวก็มีเว้ยเรื่องครัวเรื่องครัวว่าเว้ย
อืมเลือกแอน
เผื่อสิแล้วยังเห็นหน้าทางเรื่องอยู่ดอกเอ้ยคิดฮอดกันนะ
ถ้ามันมา
อืมแต่ว่าหัวเดี๋ยวหัวเป็ด
ไปไป
เอาก็เป็นแน่เนื้อบอกอย่างต้องหอยแล้วไปอยู่บ่
แล้วลงชาได้
อืม
จะไปแล้วคุณหอมหอมให้
ไป
มันเห็นละไปเนาะ
บอกว่าลูก
เห็ดกินยังไงเพียงก็บอกเขา
แล้วว่า อันนี้
เดี๋ยวเราไปซื้อข้าวเขาจะนอน
แล้ว ลงไปแล้วมันหักบ่ได้แล้วมันน้ำลาย
อืมน้ำน้ำลาย
มันบ่จับบ่งุ้มเนาะ
น้ำหวยลายเนาะ ตอนน้ำผัดมันแดดเนาะ
เราบ่จักบนงมเราบ่ลง
อืม อืมเราจะกดประทาน
บน
ไปไป จะไปไป
ป้าทายขยะเลย อืมเนี่ยเอาก่อน
นั่นคือทางสายเลยเดี๋ยวกินแกงเขียวหวาน
กินแกงเขียวหวาน
มันหาแกงเขียวหวานเลย
อืม
คือว่าสิแซ่บเบิ่งคุณ อยากจะมาว่านเลย
บ่เคยจักเทื่อนะมาม่าแกงเขียวหวานเป็นอะไร
นี่ป่ะ
คือว่ามีกะทิ
หนูฉันมันคนเลย
ก็ดูไล่หูไล่ตา
<laughs> มือเด้ มันหลอกเนาะ
มันแปลกไปแล้วงอแล้ว
น่าไป
อืม ทางก็กินข้าวเที่ยง เออไปสร้างเทใส่กระตุกบ่
ดอกไม้มั้ย เขาใช้อันนี้ขึ้นอีกบ่
ไม่เอาเนี่ยเงินร้อยนี่มีสิบห้าพัน
อืม
มาหมักแกงเขียวหวาน
ถามเขาเด้อลูก
หมักแกงเขียวหวาน
เงินเจ้าที่หาพันมาม่านะห่อหาพัน
เงินเงินเจ้านะสิหาพัน
ไม่เอาไม่ไม่
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชม พบกันคลิปหน้า ลาปุยปุยปุยอืมเติมพลัง
ที่ออกทางได้อะไรนะ ไอ้ที่
นี่ก็